ไขปัญหากฎหมายก็พักส้มนะครับเป็นเดินคนดำเนินการเรียกร้องคราวนี้พอจะมีการเรียกร้องให้มีการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้เอาผิดเด็กที่อายุต่ําลงซึ่งพบรตรก็เห็นด้วยหน่วยง,งานจาชการต่างๆก็เห็นด้วยแต่พักส้มเขาไม่เห็นด้วยเขาจะปกป้องเด็กต่อไปถึงแม้ว่าเด็กเหล่านั้นจะกระทาความผิดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็ตาม สวัสดีครับมาพบกับผมเทสศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์สกับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศและการต่างประเทศมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องราวของเยาวชน เริ่มต้นฮะยังกันไม่อยู่แล้วสหรัฐอเมริกาก็มั่นใจทําการโจมตีรอบใหม่เล็งเป้าขีปนาวุธต่อต้านเรือของพวกคูตีสหรัฐอเมริกาไปดูการโจมตีรอบใหม่เล่นงานกบฏคูตีในเย,ยเมนนะครับเล็งเป้าไปที่ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่พร้อมสลับการยิงพร้อมเน้นย้ำวัตถุประสงค์เพื่อจัดภัยคุกคามที่มีต่อการเดินเรือสินค้าในทะเลแดงและ เรือของกองทัพเรือในสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคนี้ในขณะที่เรือรบอังกฤษเสียท่าชนกันเองระหว่างบริการโจมตีในอาเปเอร์เซียเรือกวาดทุ่นระเบิดของกองทัพเรือสหราชอณารักรสองลำเกิดชนกันเองระหว่างเทียบท่าในบาเรนภาพเหตุการณ์นี้ไม่พบบ่อยนักถูกบันทึกเอาไว้ขณะที่เจ้าหน้าทีา่ รถทำการสอบสวนและยังไม่ขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นโกษกของสหาราณาจาักยืนยันอุบัติเหตุครั้งนี้ว่าต้นต่อ,อยังคงอยู่ระหว่างการสืบสวนนะครับอุบัติเหตุครั้งนี้เมื่อเกิดขึ้นเมื่อวันที่18มกราคมที่ผ่านมาระหว่าง hsms d i t d i n g fo นะครับซึ่งเป็นเรือต้านทุ่นระเบิดชั้น หันพยายามลงจอดที่สถานที่แห่งหนึ่งที่ไม่มีสถานที่ระบ,บุในบาวเรนและในคลิปมีการเผยแพร่บ,บนโซเชียลมีเดียเป็นภาพฟิชชิงโฟลครับค่อยๆไหลไปชนลำตัวของเรือ SMS นะครับบักกอเรือ,ล,อล่าทําลายทุ่นระเบิดชั้นสัดดาวนะครับในขณะที่อิหร่านนะครับก็เดือด ปรากฏว่าก้าวไม่ยอมปล่อยให้อิสราเอลนั้นลอยนวลน,นะครับหลังเหิมเกริมโจมตีสังหารทหารครั้งใหญ่นะครับในซีเรียอิหร่านกล่าวหาอิสราเอลทําการโจมตีกรุงดามัสกัสนะครับสังหารสมาชิกของกองกําลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านหนายและประกาศแก้แค้นเล่นงานขนล่าสุดต่อบุคลากรขอ,ของประเทศในต่างแดนนะครับประธานาธิบดี อิบราฮิมไรซีแห่งอิหร่านบอกว่าเตหะรานจะไม่ปล่อยให้รอบสังหารขี้ขาดตาขาวลอยนวลอิหร่านนะครับขอไปให้อิสราเอลถูกกล่าวหาว่านะครับอิสราเอลถูกกล่าวหานะครับหายนะระดับโจมตีหนักหน่วงขึ้นเล่นงานบุคคลระดับสูงของอิหร่านและพันมิตรในซีเรียและเลบานอน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากนักรบปาและสน์ฮามาสโหมกระพือความกังวลว่าการต่อสู้ในฉนวนกาซาจะลุกลามและก็บานปลายนะครับไม่มีใครกลัวใครฮะปรากฏว่ากลุ่มติดอาวุธโปรอิหร่านยกระดับการเอาคืนฮะอดมยิงขีปนาวุธอดมยิงขีปนาวุธถล่มใส่ฐานสหรัฐอเมริกาในอิรัก พวกนักรบที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านยิงขีปนาวุธเข้าใส่ฐานที่มั่นแห่งหนึ่งที่ใช้สาหรับการรองรับกองกําลังสหรัฐอเมริกาในตะวันตกของอิรักส่งผลทาให้มีกองกําลังพลของอิรักและบุคลากรนะครับอเมริกันได้รับบาดเจ็บจากการเปิดเผยของกองกําลังกลางของสหรัฐอเมริกาในขณะที่ปักกิ่งก็เตรียมลงดาบ่ายรถไฟฟ้าของจีน ผุดโปรเจกต์ไม่ตอบสนองความต้องการหลังอีวีแดนมังกรได้นิสงรัฐช่วยอุดหนุนทุนทำราคาตา่ำเจาะตลาดยุโรปสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าซินกัวบินนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของจีนยืนยันว่ารัฐบาลปักกิ่งจะใช้มาตรการเข้มงวดเพื่อควบคุมการขยายตัวอุตสาหกรรม รถไฟฟ้าจีนตอบโต้การสร้างโปรเจกต์รถไฟฟ้าแบบตาบอดที่ไม่คำนึงถึงความต้องการจากบางค่ายรถและเจ้าที่รัฐบางคนทำกลางกระแสะการกดดันจากสหภาพยุโรปที่เริ่มตรวจเช็ครถอีวีจีนที่ได้รับการสนับสนุนจากปักกิ่งทำการตลาดทุ่มตลาดยุโรปครั้งมโหโฬานนะครับ ในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งก็บรากว่าสหรัฐอเมริกาบอกไม่เห็นมีหลักฐานนะครับอิสราเอลทำการโจมตีและก็กอ่อชกรกมสงครามวอชิงตันอ้างว่าไม่พบเห็นหลักฐานใดๆนะครับว่าอิสราเอลจงใจก่อรชกรกมสงครามในฉนวนกาซาจากคำกล่าวอ้างของจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้ว ในขณะที่ยูเครนก็สะดุ้งเลยทีเดียวฮะเกาหลีเหนือพร้อมต้อนรับวาลาดาเมียปูตินนะครับท่ามกลางความกังวลขายอาวุธให้กับรัสเซียทูตสูงสุดของเกาหลีเหนือเผยว่าประเทศของเขาพร้อมต้อนรับประธานาธิบดีวาลาดาเมียปูตินตามรายงานของสื่อมวลชนแห่งรัฐในสัญญาในล่าสุดของการกระชับความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศในขณะที่สงครามใน ของเซเลนสกี้กำลังถูกมองขึ้นเรื่อยๆว่าเป็นศึกที่คนสู้รบคือพวกคนจนสื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์สถานการณ์ว่าแผนการเกณฑ์ชาวยูเครนมาเป็นทาหารเพิ่มอีก5 0 0 0 0นนายเป็นเรื่องที่ยากจะประสบความสําเร็จเวลาเดียวกันมีความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดอบการพิปรายถกเถียงสร้างความแตกแยกร้าวฉานนะครับเกี่ยวกับ ความยุติธรรมในสังคมและการทุจริตคอร์รัปชันของคนชั้นนำหลังจากความล้มเหลวของอยูเครนในการลุกตอบโต้ตอนช่วงปี2023ยูเครนก็พบว่าตัวเองอยู่บนทางแยกที่สำคัญซึ่งเลือกที่จะเดินหน้าไปเส้นทางไหนไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะฮะสื่อเขาวิเคราะห์แบบนั้นในขณะที่ฮ่องกงก็ช mm ี้ทุเรียนของจีนปลูกเองมาแรงกำลังเป็นเจ้าตลาดนะครับผลลุกกำลังผลิต เพิ่ม9กระโดด50ตันเป็น500ตันในปีหน้านะครับส่วนไทยกำลังเสียแชมป์ส่งออกนะครับตลาดจีนให้กับเวียดนามสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสถาบันวิจัยไม้เขตร้อนนะครับชื้นประจำบนทนไหหนันยืนยันว่าการผลิตทุเรียนจีนประสบความสำเร็จก้าวหน้าเพิ่มเติมจาก 50ตันปีที่แล้วมาเป็น250ตันในปีนี้และคาดว่าจะก้าวกระโดดเป็น500ตันสำเร็จได้ในปีหน้าเล็งปลูกเองป้อนตลาดภายในประเทศที่มีการบริโภคใหญ่ที่สุดในโลกหลังไทยกําลังเสียแชมป์การส่งออกทุเรียนไปยังจีนให้กับเวียดนามนะครับหลังแต่เดิมยอดส่วนแบ่งตลาดจีนจากแต่เดิมเกือบ100%ในปี2021 มาอยู่ที่สูงกว่าครึ่งเดียว67.98ในปี2023หนังสือพิมพ์ South c h i n มอ o r นิงโพส s t นะครับรอยงานว่าภายในเวลาแค่3ปีจีนประสบความสำเร็จสามารถปลูกทุเรียนได้เพิ่มนะครับกำลังการผลิต50ตันมาอยู่ที่500ตันภายในปีหน้าปีที่ผ่านมามณฑลไหหนานประสบความสำเร็จนะครับสามารถผลิตทุเรียนได้ถึง50ตันนะครับซึ่งฟง มองว่ายังไม่เพียงพอต่อการที่ตุเรียนอย่างสูงของผู้บริโภคชาวจีนนะครับในขณะที่ศาลญี่ปุ่นะเป็นตัวอย่างเลยนะฮะทำการประหารเยาวชนก่อคดีอาชกรรมขณะที่เยาวชนที่มีพฤติกรรมอุกอาจร้ายวิ่แววกลับตัวศาลที่ญี่ปุ่น,นะฮะพิพภากษาประหารชีวิตชายคนหนึ่งที่ก่อคดีอาชกรรมในขณะที่ยังเป็นเยาวชนเมื่อ5ปีก่อน โดยถือว่าเป็นโทษประหารชีวิตคนแรกนับตั้งแต่ญี่ปุ่นได้แก้กฎหมายปรับลดอายุบรรลุนิติภาวะจาก20ปีลงเป็น18ปีเมื่อเมษาย,ยน2022นะครับโดยผู้ก่อเหตุได้แทงมารดาของตัวเองนะครับแล้วก็ผู้หญิงที่ตนหลงรักเมื่อเดือนตุลาคมปี2021และจุดไฟเผาบ้านของพวกเขาที่จังหวัดมานามาชินะครับทางตะวันตกของกรุงโตเกียว โดยเวลานั้นเขาอายุได้19ปีและถือว่ายังคงเป็นเยาวชนอยู่ฮะถ้ามาดูสถานการณ์ในประเทศไทยซุปเปอร์โพนะครับมีการเปิดเผยสํารวจเด็กและเยาวชนก่อคดีชกรรมร้ายแรงเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับประเทศไทยซุปเปอร์โพนะครับเผย,ยผลสํารวจอาชกรในเด็กในกรณีศึกษาอย่างประชาชนผู้ใช้สิทธิ์นะครับเลือกตั้งสาขาอาชีพ ทั่วประเทศ18ปีขึ้นไปในโครงการวิจัยเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพจำนวน1,000กับ95ตัวอย่างดต่เมืนโครงการ17เถึง20่มกราคมปี2 000, 5ง7พบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ96.9ระบุนะเด็กเยาวชนไม่เกิน15ปีก่ออชกรรมร้อยแรงเพิ่มมากขึ้นมีเพียงร้อยละ3.1ไม่ทราบอย่างไรก็ตามส่วนใหญ่ร้อยละ94.4 ระบุไม่เคยโดนเด็กและเยาวชนนะครับข่คมขู่คุกคามให้เกิดความบาดกลัวมีเพียงร้อยละห้เท่านั้นที่โดนด้วยตัวเองนะครับรายงานของซูเปอร์โพระบุว่าผลโพชิ้นนี้นะครับให้ความเห็นว่าประชาชนโดยส่วนใหญ่เห็นด้วยที่จะให้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับบทลงโทษเด็กที่อายุน้อยก่ออาชกรรมร้ายแรงแต่ส่วนน้อยยังคงโดนเด็กอายุ น้อยมาทําการข่มขู่คุกคามให้ตัวเองเกิดความบาดกลัวอย่างไรก็ตามส่วนใหญ่เห็นว่าฐบาลโดยนายกรัตรีควรจะเป็นเจ้าภาพหลักนำก้าสู่การเปลี่ยนแปลงในการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับการการะทำความผิดอาญาร้ายแรงนี้เสนอให้มีการจัดตั้งคณะทํางานศึกษาให้เป็นไปได้ในการแก้ไขกฎหมายคุ้มครองเด็กที่เกี่ยวข้องนี้ขึ้นเพราะการเพิ่มโทษเอาผิดรุนแรงขึ้นอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาเสมอไป การแก้ไขกฎหมายที่ทําให้เกิดการเสริมโครงสร้างขัดเกลาสังคมนะครับผ่านคนในครอบครัวคนใกล้กลชิดเทคโนโลยีดิจิตอลทําให้เกิดสภาวะแวดล้อมที่ดีนะครับการเปิดพื้นที่ให้โอกาสเด็กและเยาวชนที่มีความผิดมาเปลี่ยนแปลงตนเองกลายเป็นคนดีมาเป็นพลังสําคัญของสังคมน่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาได้ดี ปรากฏการ์นะครับตอนนี้เราคงเห็นว่าสถานการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลางยาวแล้วนะครับนะฮะตอนนี้สหรัฐอเมริกายัางคงเข้าข้างอิสราเอลอย่างเต็มรูปแบบมองไม่เห็นนะครับหลังจากแอฟริกาไปฟ้องศาลโลกเพื่อที่จะดำเนินคดีกับทางอิสราเอลว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับแต่สหรัฐอเมริกาบอกว่าเขาไม่เห็นนะครับเขาไม่เคยทราบนะครับว่าเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะฮะ เกิดขึ้นในอิสราเอลแต่อย่างใดในขณะที่สงครามในยูเครนตอนนี้ยูเครนมีแต่ความพ่ายแพ้โอกาสที่จะชนะนั้นไม่มีเลยนะครับในตะว,วันออกกลางสงครามกำลังบานปลายนะครับบานปลายหนักถล่มซีเรียถล่มอัฟกานิสถานนะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกายิงจรวดเข้าไปโจมทำการโจมตีอิหร่านนะครับตอนนี้ อิหร่านก็ไม่พอใจอิสราเอลและประกาศจะทำสงครามกับอิสราเอลเช่นกันประเด็นที่น่าสังเคราะห์นะครับและก็น่าสนใจมากที่สุดคงเกี่ยวข้องกับสถานก,การณ์การต่างประเทศนะครับการต่างประเทศที่เกี่ยวข้องก็เป็นเรื่องของเยาวชนนะครับเยาวชนในญี่ปุ่นตอนนี้ถึงขั้นประหารชีวิต นะครับตอนนี้ทําโพมาประชาชนโดยส่วนใหญ่ของประเทศไทยนะครับเห็นว่าการที่เยาวชนกระทําความผิดเยาวชนในญี่ปุ่นอายุ19ปีนะฮะตอนสมัยเกิดเหตุแต่เยาวชนในประเทศไทยเนี่ยประชาชนโดยส่วนใหญ่จากกรณีที่มีการทําร้ายป้าโบผันจนกระทั่งเสียชีวิตก็ยังมีกลุ่มทรชนหลายคนฮะไปทําการก่อเหตุคราวนี้นะฮะ ประชาชนก็เรียกร้องให้นายกรัตรีเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขปัญหาซึ่งผมเคยเรียนไปแล้วนะฮะเรื่องของเยาวชนเรื่องของเด็กเนี่ยเริ่มต้นที่มีการแก้ไขปัญหากฎหมายก็พักสม้มนะครับเป็นคนดาเนินการเรียกร้องคราวนี้พอจะมีการเรียกร้องให้มีการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้เอาผิดเด็กที่อายุต่ําลงซึ่งพบตรก็เห็นด้วยหน่วยง,งานราชการต่างๆก็เห็นด้วยแต่พักส้มเขาไม่เห็นด้วยเขาจะปกป้องเด็กต่อไปถึงแม้ว่า เด็กเหล่านั้นจะกระทําความผิดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็ตามนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จิมกิตวัฒนาสวัสดีครับ Subscribe, และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ประพอะร่างทูลเกลงถวันสุราชายสูนเจอือจำคูณพระเจ้าแผ่นดินสินคราแผ่นดินไทยในรัฐสกางที่สิบนทรงอุทิศ สืบสานงานพระพราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มคองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธามีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง หุมครองปกปักรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษครบพลังศักดิ์สิทธิ์ทธาเป็นพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดี ศีสินมหาวัชิราลงกรมหิสอนภูมิพลราชวรางคงกิติสิริสม,มูรณ์อดุยเดชสยามินทราทิเบตร,ราชวรโรดมบรมมาาธบอมพิตรพระวชิระกล้าวเจ้าอยู่หัวโอเดชะตาต้องเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังรมโพยพระบาทเมีนำชาคนไปราชดอนเดือดร้อนนะแห่งหุนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตาเมตาทงเป็นกษัตริย์จอมพับเพียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอา,าสาทรงเป็นกษัตริย์ดวงใจของไทยประชาทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนักราเนื้อยิ่งสิ่งใด 迎难。放